วันนี้ปุ๊กจะใช้ครีม JOLASMA นวดหน้ากันนะคะ JOLASMA เป็นครีมที่ทาได้ทั้งเช้าและก็ก่อนนอน ปุ๊กก็จะใช้ตัวครีม JOLASMA นี้นวดสัปดาห์ละสามครั้งนะคะ จะไม่มีกลิ่นของน้ำหอมหรือน้ำมันผสมเลยนะคะ จะทาลงที่ใบหน้าห้าจุด แล้วเกลี่ยครีมให้ทั่วไปถึงลำคอ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ ให้ครีมซึมลงสู่ผิวสักนิดนึง แล้วก็จะวอร์มมือให้อุ่นๆนิดนึง แล้วเริ่มจากใต้ตายกขึ้นไปทั้งฝ่ามือเลยค่ะ ใช้ฝ่ามือปาดขึ้นไปข้างละสิบครั้ง ปาดไปพร้อมๆกัน เสร็จแล้วเราก็จะมายกคิ้วกัน ทำให้หางคิ้วยกด้วยการที่เอานิ้วชี้วางที่ปลายจมูก แล้วก็ปาดยกขึ้นไปถึงหางคิ้ว แล้วใช้นิ้วโป้งดันขึ้นไปถึงขมับเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือสองข้าง ปาดไปข้างใดข้างหนึ่ง ปาดคู่กันแบบนี้ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ ปาดยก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 ขึ้นไป ไปถึงขมับเลย แล้วเราก็จะมานวดคิ้วเพื่อให้คิ้วยก และทำให้หางตาไม่ตก และหางคิ้วก็ไม่ตกนะคะ ทำไปกลับ ไปกลับสักสิบครั้งทั้งสองข้างเลย แบบนี้นะคะ ไปกลับไปกลับทำให้หางหางคิ้วหางตาไม่ตก แล้วเราจะมาลบเส้นขมวดคิ้วตรงหน้าผากกันนะคะ เอานิ้วประสานกัน แล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น เราจะไม่ปาดขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เราจะปาดจากล่างขึ้นบน เราก็จะมาดูตรวจสอบกรอบหน้า โดยใช้ครีมนวดคลึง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  เนื้อครีมซึมสู่ผิวหมดแล้วค่ะ เนื้อครีมบางเบามากไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ